โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค โอ เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ย้ำก่อนนะครับพี่จะมีภาคสดเกมคู่พาเลสกับแมนยูเข้ารายการตอนห้าทุ่มฝากติดตามด้วยนะครับเอาคลิปแรกสามคู่พรีเมียร์ลีกหมดเลยนะครับเริ่มที่เวลา หกโมงครึ่งช่วงเย็นครับเวสต์แฮมอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับแปดเวสต์แฮมมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดบุกเสมอฟูแล่มมา หนึ่งหนึ่ง นะครับต้องเช็คนิคลาสฟูคลูกที่เหลือพร้อมหมดครับทั้งปาเกต้าโทมัสซูเชกแนวรุกจารอดโบเวนโมเมดคูดูสกองหน้ามิเคยูอันโตนิโอนะครับในขณะที่เชลซีมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกไปชนะบอร์นมัธหนึ่งต่อศูนย์นะครับแต่ว่าปัญหาของมาเลสกาก็คือกุสโตกับริเจมยังเจ็บเอนโซเฟอร์นันเดสก็เจ็บแล้วก็ต้องเช็คในรายของลาเวียนะครับแกนหลักก็ไกเซโดแนวรุกมาดูเอเก้โคพาเมอร์เปโดเนโตกองหน้านิโคลัสแจ็กสันนะครับฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันเวสต์แฮมชนะ สามหนึ่ง เชลซีถล่ม ห้าศูนย์ ก่อนเกมเขามองเชลซีบุกมาเป็นต่อแม่แต่พี่เจนมองว่าเป็นเกมศักดิ์ศรีนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ยังชอบไปที่เวสต์แฮมครับยังไงเล่นในบ้านเกมนี้น่าจะมีแต้มไม่แพ้ไปอย่างน้อยเชียร์เวสต์แฮมนะครับไปรอบเวลาสามทุ่มครับทอตแนมฮอสเปอร์อันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับเก้าสเปอร์มีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง แต่ก็ไปแก้ตัวในคาราบาวครับบุกชนะโคเวนที่ สองหนึ่ง พักสามผู้เล่นแนวรุกนะครับทั้งซนเฮืองมินเดยันครูเซฟสกี้แบรนดันจอห์นสันน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงคืนนี้ร่วมกับโดมินิกโซลันกี้นะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ด มีหกแต้มจากการชนะสองแพ้สองครับเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้แมนซิตี้ หนึ่งสอง ในคาราบาวครับเปิดบ้านชนะเลตันโอเรียนมา สามหนึ่ง นะครับแต่ว่าปัญหาคือมาเทียสยันเซ่นกับยอนวิซ่าไปเจ็บลงไม่ได้นะครับดังนั้นตัวหลักก็แดนกลางคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับแนวรุกอาจจะได้เห็นฟาบิโอคาวาโยเล่นกับมิเกลดามสการ์ดข้างหน้าเป็นริยองเอ็มบิวโมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสเปอร์ชนะ สามสอง บ้านเบรนท์ฟอร์ดจบ สองสอง ก่อนเกมเขามองสเปอร์เป็นต่อแม้การที่เบรนท์ฟอร์ดไม่มียันเซ่นกับโยอันวิซ่าเนี่ยน่าจะทีมยวบลงไปเยอะนะครับเกมแบบนี้วัดใจสเปอร์ดีกว่าครับพี่เจนมองว่าเล่นในบ้านน่าจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันครับแอสตันวิลล่าอันดับห้าเปิดบ้านเจอกับวูฟอันดับสิบแปดวิลล่ามีเก้าแต้มจากการชนะสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านแซงชนะเอเวอร์ตัน สามสอง นะครับกลางสัปดาห์ในแชมเปี้ยนลีกก็บุกถล่มยังบอย สามศูนย์ ครับอูไนเมรี่ไม่น่าจะเปลี่ยนทัพแล้วครับอามาดูโอนาน่าจอห์นแม็กกินจาคอบแรมซี่เลออนไบลี่ออลลี่วัตกินนะครับในขณะที่วูฟก็มีแค่แต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านกับนิโคลเซลมา หนึ่งต่อสอง นะครับคาราบาวครับก็บุกไปแพ้ไบรตัน สองสาม ตกรอบครับก็ ต้องเช็คไม่มีซาซาคาลาสิตนะครับทีนี้ตัวที่ไม่ได้เล่นในเกมคาราบาวครับมาริโอเลมีนามาตุสคุนยายอเกนลาเซนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทในคืนนี้ครับจากการฤดูกาลที่แล้ววิลล่าเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ บ้านวูฟจบ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมแอสตันวิลล่าเป็นต่อพี่เจตมองว่าวิลล่าแม่น่าจะดีต่อเนื่องนะครับหลังจากแซงชนะเอเวอร์ตันกลางสัปดาห์ก็เล่นดีครับเกมนี้เล่นในวิลล่าพาร์ควูฟไม่น่าจะสู้ได้ครับวัดใจวิลล่าน่าจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับเวสต์แฮมท็อตแนมฮอสเปอร์และแอสตันวิลล่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย